สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เราก็ได้ของกินจากป่า อันอุดมสมบูรณ์แล้วพี่น้องก็กำลังจะเดินทางกลับ สวัสดีครับ มาแต่สายยาย โอ้แม่พี่บ่าวกับหลานพี่บ่าวขับรถผ่าน โน่นนะครับก็ยายผมนี่เองนี่แหละนะครับ อ่าเราก็มาแต่ขุดกอยพี่น้องนะครับมาแต่ขุดกอย โอ้ใจเย็นใจเย็นเอา ไปไหนกันโอ้เข้าบ้านนู้นบ่ เข้าบ้านพี่บ่าวเลยทุกท่าน ขุดกอยในป่านะครับ แปลกพี่น้องนะครับเห็นพี่บ่าวบอกว่า กลอยช่วงนี้หัวน้อยนะครับเคยขุดรอบที่แล้วหัวเบลอเบล่าหัวใหญ่คักว่าสั้น ปีรอบนี้หัวหัวน้อย
ความรู้ใหม่เรื่องกลอย
ความรู้ใหม่เรื่องกลอยเนาะ
ห้ามขุด ก่อนที่มันจะขึ้นเครือ
โอ้
ต้องขุดก่อน ถ้าขุดหลังแล้วมันจะหัวรีบ
นี่ให้ดูอีกชัดๆนะพี่น้อง
นี่เลยเหรอ
แล้วแล้วล้างต้องล้างขี้ดงขี้ดินนี่ได้นี่เนาะ เพื่อสีเห็ดกินนี่ก็ยากคือกันนี่พี่น้องเนาะ นะครับแต่ก็ทำแล้วก็อร่อยได้ครับคุ้มค่านะครับ เฮ็ดแล้วก็คุ้มค่านะครับถ้าบ่เฮ็ดก็ อ่าสิ
แต่แล้วใครจะเป็นคนทดลอง
ฮะ
ผมนี่แหละ
เขาจะลองทำครั้งแรกให้คุณกิน
ดูให้ยายดูห่างไง
คุณจะกล้ากินหรือเปล่า
ตายแล้ว
มีโอกาสลิ้นแข็งนะคุณ
โอ้ ตายแล้วลูกพี่คือ
ก็บอกรีบกลับ
พาเฮ็ด
ฮะ
กลัวจะพัฒนารีบกลับ
รีบกลับ
เราเงินลงเลยเลย
มาแต่ใส่
ไม่ได้ป้อนเพาะมึง
โอ้ขี้เข็บกัด
เออไม่เก็บน้ำแม่นะฮะ
โอ้ยเอาแล้วไปเฮ็ดจังไดย่างให้ขี้เข็บกัด
บงแต่ หังละไม้หังหังหัง นั่นละมาเด้งละใบหันเตะ
โอ้
บุกดงกลอย
จังนะเตะยังก็ได้
กลางเว้นบ่
เมื่อกี้นี่นะ
เอาเป็นอะไรเจ็บ
หยิบกับเยอะ
ว่า
เจ็บอยู่บ่
ว่าจะเก็บ มะม่วงมาหันละเตะวะไม่และทางวะมาเป็นเซ็ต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 บางลี บางทีเรากวงไปโนจิตมาในตัว
โอ้ขี้เข็บตะขาบตะขาบ
ตะขาบตะขาบมันเก็บ
ได้หานยังมา
ไม่ใช่ปลาไม่มีเห็น
โอ้ไข่ปลาไข่ปลาหมกหมกไข่ปลากับปลาแห้ง เอาแล้วเราจะยังไงนี่ดูพี่บ่าวทำกลอยบ่หรือวางไว้ก่อนพี่บ่าวเอาจังได้นี่
คือ
ให้ต้องซีไว้ให้สาธิตเดินโดอยู่ซีตัวตัวอย่างไว้
เดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังนะ กรอยนะหลังจากไปขุดมาแล้วเนาะ
อืม
กรอยนี่มีข้อ เขาเรียกอะไรนะถ้าจะขุดกรอยต้องขุด ก่อนที่มันจะขึ้นขึ้นไปที่เครือ
เป็นเครือ
ก็คือก่อนที่มันจะ อ่าแตกเครือสวยๆ
อืม
อ่าถ้าเราคือขุดหลังหัวมันจะรีบ อืมไม่รู้มันรีบไปไหนนะ
อืมอืม
แต่เห็นแล้วมันรีบ เออแล้วก็ กรอยเนี่ยพี่บ่าวบอกว่าจะทำให้กินเป็นครั้งแรกที่ทำกรอย
ว้าย
กอยกอย
เออกอยกอย
ทำให้ใครกิน
มันใช่กลอยกอย
ทำให้พวกเรานี่แหละ
โอ้เอาแล้ว
แล้วอ่ามันมัน กอยเนี่ยมัน มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งถ้าทำไม่ถูกวิธี
คัน
มันจะมีพิษ ทำไม่ถูกวิธีการหรือกระบวนการเนี่ยมันจะมีพิษ
อืม แมน
มันทำให้เราเอ่อถ้าพิษของมันอ่ะถ้าเกิดว่า เรากินแล้วพิษมันยังมีอยู่มันจะทำให้ลิ้นแข็งเนาะ
อืมคันคัน
นอนยิ้ม เหมือนเหมือนไซยาไนด์ไหม
ลิ้นแข็งแล้วก็
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขั้นไซยาไนด์นะ
คัน
ไม่ถึงขนาดนั้น
ลิ้นแข็งแล้วก็ กินเข้าไปแล้วมันคันข้างใน
อ๋ อ
คันในตับไตไส้พุง
คันคันในลำไส้คันในไส้คันในกระเพาะ
เออคันแต่ว่าเราเกาไม่ได้มันอยู่ข้างใน
อ๋อ อ๋อ
เออต้องให้หมอผ่าตัดผ่าออกมาแล้วเกาให้เรา
โอ้งั้นก็ ไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะต้องมี
อ่า
เทคนิคมีความรู้จักหน่อยเนาะคันวาจั่งซัน
กว่ากว่าจะได้กินก่อยเนี่ยหลังจากที่เราไปขุดมาแล้วน่าจะประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
โอ้โห
กว่ากว่าจะได้กินนะกว่าเราต้องหมักให้มัน
อืมอืม อืมอืม
พิษของมันหายก่อน
ทั้งอ่อนทั้งนุ่ม
อืม
อ่าเราต้องหมักให้พิษของมันเนี่ยหาย้ไปซะก่อนเราถึงจะกินได้
โอ มีหน้าล่ะ
ใช้เวลา
อ่าว่าไม่ใช่เอามาวันนี้แล้ว
พากินเลยไม่ใช่นะ
ตอนเย็นกินเลยไม่ไม่ได้นะ อย่างนั้นมีโอกาส้
โอ
นะมีโอกาสลิ้นแข็งแล้วก็
มันไปเลี้ยงต้นมันว่ะ
ฮะ
มันไปเลี้ยงต้นมัน
มันมีดงมีดอกเนาะลูกพี่เนาะมันเลยไม่ขึ้นเนาะ
เข้า
ตรงข้างข้างหัวมันจะโพงเลย
นี่เนฟซี
ดินจะเป็นช่องเลย
อืม อืมอืม
เท่าที่ผมไปสอบถามผู้รู้มาว่ามีคนเสียชีวิตเพราะกินก่อยไหม
เป็นความรู้ใหม่
ไม่มี
มันก็ไม่มีแต่ว่าพิษของมันเนี่ยทำให้ทรมาน
อืม โอ
ไม่นานแล้ว
้
ทรมาน
ไม่นานแล้ว
ไม่นาน
ทุรนทุราย
ประมาณนานไม่ใช่เกิดเรากินเป็น
โอ้ยไม่เกินชั่วโมงสองชั่วโมงนั่นแหละก็หาแนวแก้
ประมาณช่วงช่วง
หาของเปรี้ยวของส้มกิน
หาของเปรี้ยวของส้มกินแก้พิษ
อ๋อ
เออ
เห็นเขาบอกว่าฝังดินด้วยนะ
อ๋อ
โอ้มันถึงขนาดนั้น
<laughs> อันนั้นฝังดินน่ะกินเห็ดเมา
อืม
ที่ว่าต้องฝังแล้วเหลือแต่คอนะ
เอออันนั้นกินเห็ดพิษอันนั้นกินเห็ดเมานั่น
เอาเมาเลย
กินเห็ดเมา
เอออันนั้นฝังดินนั่นนะ
นี่ไม่ถึงนี่
ไม่ใช่หรอก
อ๋อ
แค่
โอ
อ่านี่นี่นี่
้ยไม่ต้องไปฝังดินหรอกขุดไปโรงพยาบาลแล้วสมัยนี้มัน
มันสีเขียวก็คืออะไรอย่างนั้นแหละ
ฟังดินฟังประชาเลย
อื
<laughs>
ม
โอ้ย
มันแค่อาการเปลี่ยนสีเนี่ยสีอย่างเงี้ยมันเป็นสีเขียวทำเอาจริงๆนะ
เออเอาพี่น้อง โอ้มันมันตาลายตาวินบ่
เออมันตาลายตาเลยมันเป็นสีเขียวสีอะไรนะหนู
โอ
มันถึงกระจายดอก
้ โอ้
อืม
แต่ก็ทรมาน
แต่เออก็มันถึงไม่ไม่นานแล้วสองชั่วโมงก็หายแล้วแหละ
อื มอืมอืม
ไม่นานไม่นานก็ตาย
อืมอืมเอากัน
เราก็หาแบบอะไรใบสำลมใบส้มใบอะไรกินแล้วก็มันก็ ลิ้นก็หายจากตั้งนะน้ำมันแข็งนะ
ก็ อ๋อก็ไข้ขึ้นอืมเอาเอาถือว่า
เออ
จะตั้ง
เป็นความ
แค่นั้น
หรือบอกมันจะมันจะพูดก็ไม่ค่อยได้แล้วเนาะ
รู้ใหม่
เออได้อยู่แต่ก็
อ๋อพูดก็อาจจะไม่ได้อ๋ออ๋อ
<laughs> อ่า
เนาะ อ๋อนี่พิษของมันคือทำให้ลิ้นแข็ง
อ๋อ
เออชา
หรือเวลาเราพูดเราก็พูดไม่ขอด
ชาปากชาอะไรนี่แหละ
อื มอืมอืมอืม
ตา ทำ ถ้าถ้าเมาหนักๆก็แค่ไปเปลี่ยนสีสีเขียวสีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
อ๋อ
เคยมีคนเป็นแล้วอยู่บ้านเนี่ย
อ๋อ
ตะกี้มันกินกินกินบ่อยอยู่ตะกี้ฮะนะ
เมาอืมครับ
อ๋อถ้าเกิดเมามันจะมองเห็นภาพเป็นสีเขียวหมด
อืม เออสีเขียวสีอะไรวนเวียนนั่นแหละมันไม่นานก็หาย
อ่า หลอนนิดหน่อยเนาะ
อืมมันถึงก็ตายแล้ว
เออเอา
อืม
นะ
นี่เลยสีพิษของมันก็ทำให้แบบ ภาพมันเบลอภาพเป็นสีอะไรก็ว่ากันไป
เออนั่นแหละวนเวียนนิดหน่อยเท่านั้นแหละ
นะเอฟ
ก็
ซี
อืมก็มันถึงก็ตาย
โซเลกันเรื่องเมากลอยเนาะพี่น้องเนาะก็
เป็นความรู้ใหม่นะอ่ะถ้าจะ
ครับ
อืม
ขุดกลอยก็ต้องขุด ก่อนที่มันจะขึ้นต้นเนาะ
ขึ้นต้นก็ได้วันหันหนูขึ้นต้นก็ได้อยู่
อืม
มันเล็กๆเนี่ยต้น
อืมเล็กแล้ว
ขึ้นต้นมันเล็กไหมไป
หัวเล็ก
เออ
พิสูจน์ต้นที่เคยขุดน่ะที่บ่าวขุดทิ้งไว้นะ
อืม
เออเออ
พอวางไว้ที่เดิมมันเล็กกว่าเดิม
เออมัน
เล็กเลย
มันรีบลงเนาะ
เออเนาะไอไอไอที่ขุดรอบสุดท้ายมันเล็กกว่าเดิมไหมพี่บ่าว
อ๋อ
เออเล็กเล็กเล็กเลย
เออเห็นไหมมันเล็ก
อืม
มันมันออกออกเครือออก
กว่า
เอา
เครือแล้ว
เอาไปอย่างเงี้ยบานบานปัดเติมโตโตแล้ว
อืม
เออ
เนาะเป็นหัวเดียวเนาะ
อืมอืม
เออ
เออ
โอ้
มันเล็กกว่าเดิม
มันใหญ่
นะครับเป็นความรู้
แบบนี้ทำลำบากนะเนี่ย
ใช่
อืมเล็กไง
เออเล็กเกินก็ได้เล็กน่าอร่อยนะ ได้เยอะกว่า
เล็ก เล็กนี่ทำลำบากเพราะมันต้องไอเอาออกเปลือกมันเนาะ
อืมเออเออเจ้าตาสมัครนะนี่
โอเคครับ เอฟ ซี
อ่ะก็
ขอฝากไว้ที่นี้ฮะ
พูดคุยเรื่องกลอยนะพี่
ครับ
พูดคุยก่อนสเปเฮระ
น้องก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย